ฉันเต็มไปด้วยแสงแห่งพลังจักรวาล ฉันเปิดใจรับความรักและความมั่งคั่ง ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังมาอย่างง่ายดาย ฉันขอให้พลังสูงสุดปกป้องและนำทาง ฉันเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังทำงานเพื่อฉัน ฉันปล่อยวางความกลัวและความสงสัย ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ ทุกอย่างในชีวิต พลังบวกไหลผ่านฉัน ล้างทุกสิ่งที่ขัดขวาง ฉันเห็นภาพฝันชัดเจน และรู้สึกขอบคุณสุดหัวใจ ฉันเชื่อว่าความปรารถนาของฉันจะเป็นจริงในเวลาที่สมบูรณ์แบบ ฉันขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาของชีวิต ฉันเลือกที่จะคิดดี ทำดี และเปิดรับปาฏิหาริย์ ความมั่งคั่ง ความรัก และความสุขกำลังหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ และชีวิตของฉันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ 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 ฉันโชคดี ฉันสมบูรณ์ ฉันได้รับแล้ว